ครับสาธุครับท่านบุญธิดาเตโพไคผู้เดินมาพระนาคามีสาธุครับ
น้อมกราบอนุ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์เจ้าค่ะ อาการทางจิตของข้าพเจ้ารอบเมื่อคืนค่ะ ก็ มีการช่วงแรกเป็นการสำรวมจิตอะด้วยเคลียร์เคลียร์ให้เขามีอารมณ์เดียวอะค่ะพอไปนั่งแล้วค่ะ ก็นั่งดับองค์นิวรณ์ห้า องค์ฟุ้งที่เขาฟุ้งฟุ้งออกไปก็นั่งดับการเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมตรงนี้แล้วพอผ่านไปได้ประมาณสิบนาทีค่ะ เอ่อเรื่องที่เขาฟุ้งฟุ้งออกไปเขาก็ สำรวมกลับมาสำรวมอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักแล้วก็มีสัมปชัญญะรู้ตัวขึ้นมา ว่าองค์นิวรณ์ห้าเขาหลับไปอย่างนี้ค่ะ ก็มีความรู้รู้ชัดขึ้นมาตรงนี้ แล้วทีนี้พอองค์นิวรณ์ห้าองค์ฟุ้งองค์เอ่อ ที่ง่วงง่วงง่วงเหงาหรือว่าร่างกายอ่อนเพลียตรงนี้ค่ะเขาก็ดับหายไปหมดเลย ตอนแรกก็ตอนแรกก็จะมีอาการเวียนหัวก่อนที่จะมานั่งแต่พอนั่งแล้วก็ก็ไม่สนใจก็เคลียร์เคลียร์ตรงนี้จนเขาดับไปจนหมดอะค่ะพอเขาดับไปจนหมด ตรงนิวรณ์ห้าหลับไปแล้วชั่วขณะตรงนั้น ค่ะองค์เอ่อก็ก็เป็นองค์วิตกวิจารค่ะทำทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังทั้งหลายบริบูรณ์เข้าสู่องค์วิตกวิจารก็จะมาเป็นเรื่องเรื่องที่ดับไม่หมดระหว่างวันนะคะ ก็ค่อยๆปรากฏขึ้นแล้วทีนี้ข้าพเจ้าก็เร่งความความเร็วด้วยการเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมชาร์จกำลังให้เขาเร็วมากยิ่งขึ้นแต่ความเร็วตรงนี้เขาก็เป็นธรรมชาติเขาก็ออกมาแบบเป็นธรรมชาติไม่ได้ไม่ได้ กระเสือกกระสนไม่ได้ทุรนทุรายเขาเขาเร่งความเร็วของเขาขึ้นไปเองค่ะพอเขาเร่งความเร็วของเขาขึ้นไปแล้วแล้วเขาก็ไหลลื่นไม่สะดุดไม่อะไรเงี้ยค่ะ พอองค์วิตกวิจารเริ่มสงบลงไปค่ะก็ ข้าพเจ้าก็จะอยู่ตรงนี้ที่องค์วิตกวิจารนะคะพอเขาเริ่มสงบลงไปข้าพเจ้าก็เกิดเป็นสุขขึ้นมาค่ะทีนี้ข้าพเจ้าก็ทราบว่าสุขอันเนี้ยไม่ใช่สุขที่แท้จริงก็ทราบอยู่ในภายในพอทราบว่าชาลีสีแล้วทีนี้ เขาก็ปิด จากสุขอยู่ดีๆในใจผ่องผ่องอยู่ดีๆค่ะก็คันจมูกขึ้นมาทันทีเลยต่อเลยค่ะก็คือองค์มารจิต เขาก็ปรากฏคันจมูกพอเขาคันจมูกเสร็จข้าพเจ้าก็ไม่สนใจเขาก็กลับเข้ามาอยู่ที่ เสาเขื่อนเสาหลักเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมเพราะว่าจะต้องอยู่ที่องค์วิตกวิจารเท่านั้นพอย้อนกลับมาอยู่ตรงองค์วิตกวิจารเท่านั้นองค์ชาลีสีเขาจะเกิดอะไรก็ปล่อยเขาเกิดไปอย่างนี้ค่ะ เขาก็ดับของเขาไปแล้วข้าพเจ้าก็อยู่องค์วิตกวิจาร ก็เจริญมรรควิธีมีสี่องค์ธรรมให้เขาต่อเนื่องให้เขามีกำลังชาร์จกำลังอยู่ตรงนี้อย่างเดียวพอชาร์จกำลังอยู่ตรงนี้อย่างเดียวทีนี้เขาก็สมองเขาก็ค่อยๆโล่งๆเขาก็จะดึงข้าพเจ้าออกไปข้าพเจ้าก็ไม่ไปก็ยื้ออยู่ตรงนี้ค่ะก็เห็นสภาวะที่ชัดเจนที่เขาจะจะพาออกข้าพเจ้าก็ไม่ออกอย่างนี้ค่ะอยู่แค่ตรงนี้ ค่ะแล้วก็เจริญมรรควิธีสี่ของธรรมต่อเนื่องต่อเนื่องไปพอถึงช่วงท้ายๆก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรค่ะก็ก็ยังมีเอ่อองค์วิตกวิจารอยู่แบบนี้ค่ะ จนออกจากสมาธิค่ะก็กำหนดออกจากสมาธิค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุ อ่ะแล้วได้อะไรจากการเดินมรรคครั้งนี้บ้าง
ก็ได้รู้จัก องค์ <coughs> ได้รู้จักขั้นตอน ว่าเขาจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่ถ้าออกนอกเหนือจากที่ท่านอาจารย์ให้ไกด์ไลน์มาแล้วตรงนั้นก็คือจะเป็นสิ่งที่เขา เขาหลอกค่ะเขาจะหลอกให้ ให้เดินมรรคผิดอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ทราบว่าขั้นตอนจะต้องเป็นแบบนี้ เท่านั้นค่ะ น้องกราบท่าน
สาธุ อ่าเพราะนั้นในขั้นตอนก็ต้องเป็นไปตามอริยสัจ ถ้าไปกำหนด เมื่อไหร่ ก็คือใส่ตัวตนแล้วคิดไปล่วงหน้าแล้วเดี๋ยวเขาเป็นอย่างนี้นะหนึ่งนะก็ต้องมาสองสองก็ไปสาม นั่นคือผิดทันที นั่นจะเป็นฌานฤาษีเข้ามาครอบงำทันที <coughs> นะครับเพราะนั้นผู้เดินมรรคต้องเดินตามอริยสัจคือปล่อยเขาเดินตามธรรมชาติเพราะนั้นเขาจะสงบระงับปณีเป็นธรรมชาติ ไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุราย แล้วเขาจะเต็มรอบแห่งการเจริญเข้าใจไหมครับแบบนี้
เข้าใจเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้น สภาวะถูกต้องขั้นตอนถูกต้องเขาก็จะไปได้ แต่ถ้าสภาวะถูกต้องขั้นตอนถูกต้องแต่ไปยึด ไปใส่ตัวตนเมื่อเขาเกิดสภาวะแล้วธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมนำธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์ปุ๊บ เริ่มไปมีตัวตน เห็นตนในรูปเห็นรูปในตน ก็จะไปยึดตนในรูป ยึดรูปในตน เห็นไหมครับเพราะนั้นก็คือสภาวะที่ใส่ตัวตนแล้วจะเกิดสภาวะที่เราคิดว่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ตามขั้นตอนทันที นั่นคือมีสภาวะตัวตนขึ้นมามานะทิฏฐิโสกะลังเลจะเกิดขึ้น ปฏิฆาสัญญานานาตสัญญาจะปรากฏ นะครับเพราะนั้นราคะโทสะก็ต้องมา ตัณหาที่คอยกระซิบก็ต้องมาฌานฤาษีก็ต้องปรากฏ เพราะนั้นเขาจะไม่สำรวม เรากำลังสำรวมอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักกำลังเห็นวิญญาณเคลื่อนวิญญาณกำลังทำงาน เห็นไหมในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอยู่ดีๆ ปุ๊บเดียว ฌานฤาษีมาเลยนะ นะครับต้องระวัง เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถูกต้องแล้วก็ทำให้ถูกแล้วก็ปล่อยสภาวะเขาแบบเนี้ยระลึกเสมอแบบนี้ตลอดเวลานั่นก็คือสัมปชัญญะเพราะฉะนั้นเมื่อท่านมีสัมปชัญญะท่านจะมีอนุสาสนีปฏิหาร อยู่ด้วยกัน อนุสาสนีปฏิหารของพระองค์ก็คืออะไร สัญญาเวทนาวิตก ต้องเป็นสัจจสัญญาแห่งพุทธองค์ ต้องเป็นอาการของผู้เดินมรรคอย่างถูกต้อง นะเมื่อเทียบกันแล้วเข้ากันได้ร่วมกันได้ลงกันได้ ตามหลักมหาประเทศสี่ นะครับเพราะนั้น สัญญาเวทนาวิตกต้องเป็นไปตามระบบ ของพระองค์ เมื่อพระองค์มีสภาวะที่มีความอัศจรรย์ตรงนี้ก็จะถ่ายทอดให้พระสาวกทันที เพราะนั้นท่านก็จะได้รับตรงนี้ทันที และจะควบคู่กันไปกับ เวทนาและวิตกเพราะนั้นเวทนาและวิตกย่อมปรากฏในกาลต่อมาองค์วิตกก็จะปรากฏเป็นลำดับลำดับลำดับตามระบบ ใช่ไหมครับจึงทำให้เกิดปัญญา นี่แสดงว่าท่านกำลังได้ปัญญา เห็นไหมมีปัญญาแล้วรู้แล้วเข้าใจแล้วก็อย่าทอดทิ้งปัญญา ถ้าท่านทอดทิ้งปัญญาทอดทิ้งธุระทางนี้ ก็จะถึงสภาวะที่ผิดพลาดอีก เพราะนั้นเข็ดหรือยังล่ะ
เข็ดแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อ่าวันนั้นต้องรักษาไว้ ท่านก็ต้องมาทำต่ออีกนะเวลาผิดพลาดก็ต้องมาเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่แล้วก็กำลังจะขึ้นมา พอกำลังจะขึ้นมาจะจะมีสภาวะที่เต็มรอบ เขาใช้เวลานาน ไม่ใช่อยู่ดีๆเขาปุ๊บปั๊บปั๊บได้เลยวันนั้นถึงบอกแล้วว่า เจริญเร็วเสื่อมเร็วนะมรรคปฏิสิ่งทำเวลาเจริญเขาทำถูกต้องปุ๊บเดี๋ยวเขาจะไปปั๊บปั๊บปั๊บเลย แต่เวลาเสื่อมเขาก็ลงปั๊บปั๊บปั๊บเช่นกัน นะครับเพราะนั้นจึงเกิดสัมปชัญญะ เมื่อท่านมีเวทนา วิตกปัญญา นะครับเดินไปสู่ระบบของสัมปชัญญะที่พระองค์ทรงตรัสจึงกลายเป็นผู้เพ่ง ที่พูดนี่คือเขาเกิดภายในความรวดเร็วนะ ไม่ได้ว่าพูดแล้วโอ้เป็นขั้นตอนยืดยาดไม่ใช่แต่เวลาเขาเกิดข้างใน ผู้เดินมรรคจะรู้เองอ๋อเป็นอย่างนี้เององค์ปัญญาอ๋อนี่องค์สัมปชัญญะ แต่ก็ต้องดับทันทีอ๋อแล้วก็ต้องดับอ๋อเนี่ยอะไรเกิดขึ้นมาพูดว่าดับให้หมดนั่นคือองค์วิตกซึ่งมีอยู่ใน สภาวะข้างในของท่านอ๋อก็ต้องดับ นั่นคือองค์วิตกไปเอามาจากก้นบึ้ง เอามาจากอะไร ใช่ไหมเอามาจากอะไรเอามาจากสภาวะที่ยังยึดติด ที่ยังส่งจิตออก นั่นก็คือมีวิญญาณอยู่วิญญาณเคลื่อนอยู่ตลอดเวลา ใช่เลยแบบนี้ก็ต้องรีบดับทันที เป็นอนุ สาสนีปัญหาและก็เป็นอนุสัย นะครับถึงบอกว่ารู้ก็ดับไม่รู้ก็ดับอะไรผุดขึ้นมาให้ดับให้หมดอ๋อใช่เลยเนี่ยที่ท่านอาจารย์บอกไว้ ดับทันที อะไรขึ้นมาดับไม่ว่าจะมีคุณหรือมีโทษณขณะจิตนั้น นั่นเป็นอนุสาสนีปฏิหาริย์ที่ไปนำพาออกมาที่ยัง คุกรุ่นที่ยังครอบงำ สภาวะของ การเดินมรรคอยู่ พอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะ
เพราะนั้นเมื่อนำออกมาหมดองค์วิตกวิจารนำมาหมด ธรรมก็ต้องไปตามระบบทั้งหมด เห็นไหมครับ เขาจะไปตามระบบเขาหมดว่าเอาออกมาปุ๊บท่านก็ดับเอามาปุ๊บท่านเพราะนั้นนั่นก็คือเวทนา ที่นำออกมา ซึ่งเป็นของเดิมที่ยังเอาออกมาไม่ได้ไงแต่พอเอาออกมาได้ปุ๊บทุกข์ทั้งหมดที่มันอยู่ในนั้นมันเป็นเวทนาหมด พอออกมาปุ๊บเขาจะเกิดสุขเขาจะเกิดการปล่อยปล่อยปล่อยอทุกขมสุขก็อยู่ในนั้นเช่นกัน ที่องค์วิตกวิจารไปนำพาออกมา เห็นไหมครับพอออกมาจนเต็มระบบปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะเข้าสู่เวทนาสาม เห็นไหมครับถ้าเขายังเอาออกมาไม่หมด ยังไม่ชำระ ยังไม่ได้ชำระให้หมด ชำระผิดวิธีก็ยังอยู่ตรงนั้นแหละ เพราะนั้นจึงเข้าไปแต่ชาฤาษีชาฤาษีชาฤาษีตลอด สุขแบบชาฤาษี ไม่ได้สุขแบบพระอริยะ ก็ไม่สามารถเข้าทำพระองค์ได้ เห็นไหมครับ ฉะนั้นตรงนี้ต้องเข้าใจถ้าเรียนรู้แล้วต้องเข้าใจลึกซึ้งลึกซึ้งลึกซึ้งกิเลสจะไม่มีที่ยืนทันที มารจิตไม่มีที่ยืน ท่านก็จะรู้เท่าทันเขาหมด เริ่มรู้เท่าทันเขาหรือยังล่ะ
เริ่มรู้เท่าทันแล้วเจ้าค่ะ
วันนี้ก็คือการ รู้เท่าทันอารมณ์จิต เห็นไหมเพราะนั้นการรู้เท่าทันสำคัญมากนะ ก็ต้องมารู้ทีละนิดทีละนิดทีละนิดแล้วก็รู้ได้ตามอินทรีย์ แต่ละอินทรีย์แต่ละสมาธิ จะไปรู้เกินไม่ได้ไม่ใช่ฐานะ แต่เรากำหนดฟังศิษย์พี่ศิษย์น้องได้ กำหนดฟังแล้วก็วางวางก็คือไม่ยึด แล้วก็ดับไปหมด ฟังแล้วก็ดับฟังแล้วก็ถ้าดำแล้วฟังแล้วยึดก็เรียบร้อยเข้ามาในจิตพอเข้ามาจิตปุ๊บพอไปปฏิบัติปุ๊บเขาออกมาทันที เคยเจอไหมแบบนี้
เจอค่ะ รอบเมื่อคืนก็เห็นชัดเลยค่ะว่า อ๋ออันนี้ที่ดับไม่หมดอย่างเงี้ยค่ะเขามาจริงๆ มาอยู่ตรงวิตกวิจารณ์ค่ะ
นั่น เพราะนั้นธรรมพระองค์ไม่ใช่ทำขี้ไก่ไม่ใช่ทำไก่กา นะครับธรรมของพระองค์จะทรงปรากฏให้เห็นปรากฏให้ชัด และท่านก็จะทราบเอง เห็นไหมว่าเนี่ยคือเรื่องจริง ไม่ใช่อุปโลกมาพูด ในทุกท่านจะมีอาการเดียวกัน นะครับอาการที่ไปเห็นอาการที่สัมผัสอาการที่รับรู้จึงทำให้เกิดการทราบชัดรู้ชัดและจะมั่นคงในพระองค์ ตลอดไป นะจะไม่ละแหละเหลวไหล เพราะอะไรเพราะทราบด้วยสภาวะ ภายในจิตในภายใน ไม่ใช่ทราบโดยการบอกกล่าวบอกเล่า หรือให้อธิษฐาน นะครับนั้นเป็นเพียงส่วนประกอบ แต่ความลึกซึ้งอยู่ข้างใน นะครับที่จะมาพบอริยสัจของพระองค์ นะครับตามระบบ อ่ะเอาละดีแล้วก็ทำต่อไปนะแล้วก็ทำอย่างนี้แหละทำให้ถูกต้อง นะครับ ก็อย่ายึดอย่าติด ถ้ายึดติดมาไหลเสร็จมานั้นอะไรผุดขึ้นมาให้ดับถึงบอกว่ารู้ก็ดับไม่รู้ก็ดับเข้าใจก็ดับไม่เข้าใจก็ดับพอใจก็ดับไม่พอใจก็ดับ เข้าใจลึกซึ้งหรือยังคำเนี้ยที่พูดทั้งหมด
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
เพราะนั้นอะไรผุดขึ้นมาให้ดับไปหมดไงไม่ยึดถ้ายึดเมื่อไหร่มีตัวตนทันที ใช่ไหมพูดมาเป็นตั้งหลายปีแล้ว นะเพิ่งจะเริ่มมาเข้าใจกัน นะไม่งั้นก็ไปยึดกันอยู่อย่างนั้นแหละ นะครับก็บอกว่าไม่ได้ยึดไม่ได้ยึดอ้าวที่ท่านไม่ได้ยึดนั่นแหละ มันเป็นสภาวะภายนอก แต่ข้างในเขายังไม่รู้ไง ยังไม่ได้สัมผัสที่แท้จริง ยังไม่ได้สัมผัสในการเคลื่อนของวิญญาณที่ได้ไปทราบไปเห็น นะในในการผัสสะทั้งระบบ เพราะนั้นธรรมองค์จึงต้องใช้กำลัง นะครับใช้อินทรีย์ นะไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วใครๆก็รู้ได้เห็นได้อันนั้นคือรู้ตามสัญญา แหมวิญญาณชอบมันรู้ตามสัญญา เพราะเป็นสัญญาชาลุสี ไม่ใช่สัจจะสัญญาเรียนแห่งพระองค์นะครับ เอาละมีคำถามเพิ่มเติมไหม
ในเรื่องนี้ไม่มีเจ้าค่ะ แต่ว่าจะขอน้อมเอ่อเรียนกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุ
ว่าเดี๋ยว เอ่อพระเจ้าเดินทางพรุ่งนี้ตอนตีหนึ่งนะคะ ก็รับธรรมได้ปกติเจ้าค่ะ น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
เดินทางเมื่อไหร่
วันอาทิตย์ตอนตีหนึ่งกว่าค่ะ
อ๋อสาธุแล้วเวลาตรงกันไหมเวลา
เวลาที่ญี่ปุ่นจะเร็วกว่าที่ไทยหนึ่งชั่วโมงก็คือไม่มีปัญหารับธรรมได้ปกติเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ก็เคลียร์ให้เรียบร้อยเที่ยวนี้ก็จะต้องไม่พลาดเหมือนครั้งที่แล้วเนาะ
เจ้าค่ะท่านอาจารย์
ครั้งที่แล้วกลับมาไปหมดเลย นะต้องมาสร้างอินทรีย์กันใหม่ นะอันนี้ก็ หวังว่าคงจะรู้เรื่องแล้วเข้าใจแล้ว นะก็จะสามารถคลอง นะ คลองสังขารได้นะทั้งกายสังขารวจีสังขารเพราะว่าจิตตสังขารก็ผู้เดินมรรค เป็นผู้สั่งการ อย่าให้วิญญาณมาสั่ง ถ้าวิญญาณมาสั่งก็ไหลเพลินพอใจไปกับเขาไม่ได้ดับผัสสะไม่ได้เดินมรรค เพราะนั้นเราต้องให้ผู้เดินมรรค นั่นคืออาหารของพระอริยะ นะครับเพราะนั้นกิเลสเนี่ยเขามีอาหารเขาอยู่แล้วนิวรณ์ห้าเขาก็มีอาหารของเขาอวิชชาเขาก็มีนิวรณ์ห้าเป็นอาหาร เพราะนั้น ผู้เดินมรรคก็คือพระอริยะ ความเป็นพระอริยะก็ต้องมีอาหารต้องได้รับอาหารเช่นกัน เพราะนั้นอาหารจึงแตกต่างกันอาหารของพระอริยะคือสัมปชัญญะ คือความอัศจรรย์ในจิตของพระองค์ เห็นไหมครับ คือสัมปชัญญะ เพื่อจะได้มาซึ่งสติปัฏฐานสี่ ไม่งั้นก็ไม่สามารถ กิเลสก็ครอบงำได้ตลอดนะ เข็ดหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เห็นแล้วต้อง
กว่าจะกว่าจะมานั่งสมาธิได้หนึ่งชั่วโมง
สาธุ
กว่าจะนั่งสมาธิได้สองรอบครั้งละหนึ่งชั่วโมง ก็ฝืนมาเป็นเดือน
ก็ถูกต้อง
กว่าจะทำได้
สาธุต้องถูกต้องอย่างนั้นแหละต้องฝืนกับโลกธรรมแปด ถ้าท่านไม่ฝืนกับโลกธรรมแปดแล้วไม่สู้กับเขาแล้วก็ไม่ยอมทิ้งสิ่งที่ยึดไว้ ใช่ไหมว่าเป็นของดีของเด่นถ้าพอท่านทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่ไม่จำเป็นละ ท่านก็จะเจริญด้วยมรรคผล เพราะนั้นหน้าที่การงานกิจการงานก็ค่อยค่อยค่อยปรับค่อยๆเจริญขึ้นอีก ทีละนิดทีละนิด เพราะนั้นก็เดินตามปฏิบัติสิบนะถูกต้องแล้ว นะอะไรไม่เข้าใจก็ถามได้คุยได้นะครับพออธิบายไปแล้วก็ไปเดินมรรคพอไปเดินมรรคก็คือชีวิตปัจจุบันของท่านนั่นแหละเพียงแต่ว่าท่านเพิ่มสัมปชัญญะเข้าไป เห็นไหมครับเพิ่มการรับรู้ตามแบบฉบับของพระองค์เข้าไป ไม่ให้เกิดความเพลินพอเพลินปุ๊บเรารีบตัดไม่ให้เพลินก็พูดก็พูดได้ถามตอบได้หมด ประชุมได้หมดเลือกเฟ้นสิ่งของได้หมดแต่เราก็ต้องดูสภาวะ ใช่ไหม ดูทุกๆหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีห้านาทีต้องรีบกลับมาให้อาหาร เนี่ยอาหารของภริยะ ไม่ใช่ว่าไปทีเป็นชั่วโมง อันนั้นก็หมดแล้ว เสื่อมแล้ว ฌานไปหมดแล้ว พอจะรวบรวมองค์ของสมถะได้เห็นไหมพอได้องค์สมถะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะต่อเนื่องในองค์วิปัสสนา พอจะรวบรวมได้พอรวบรวมได้แหมทำลายเพียงชั่วโมงเดียวก็จบแล้ว ไหลเพลินไปชั่วโมงเดี๋ยวก็เรียบร้อย พอเพลินชั่วโมงปุ๊บมันจะไปสองสามสี่ห้า เขาไม่ได้ว่าแหมต้องค่อยๆทีนี้ไม่อะเวลาฟังเพลินนี่เขาไปเร็วปั๊บ ไปทันทีจบ แต่เวลามรรควิธีจะขึ้นเห็นไหมใช้เวลานาน เหมือนที่ท่านเจอเป็นเดือน แต่เวลาไหลเนี่ย พังภายในวันเดียวก็ได้แล้ว ไม่เหลือเลย พอกิเลสเขาถล่มแหลกลานหมดเนื่องจากอายตนะถูกเปิดตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสผลิภัณฑ์ธรรมอารมณ์ทำหน้าที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ก็คือประมาทไม่สำรวมอินทรีย์ เรียบร้อย นะครับ เพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องสังวรระวัง นะครับอย่าตกเป็นเบี้ยล่างเขาอีก เพราะมันไม่คุ้มกับเวลาที่เสียไป นะ เอาละมีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีเจ้าค่ะน้อมกราบท่านท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
เที่ยวนี้ไปก็ต้อง ให้ดีๆนะเพราะก็จะมีศิษย์พี่ศิษย์น้องเฝ้าดูเราอยู่อีก ก็อย่าทำให้เสียของ นะครับก็ทำให้เป็นธรรมชาติอย่าไปฝืนอะไรทั้งสิ้นเราดับของเราตามธรรมชาติเดี๋ยว คุณวิเศษจะเกิดขึ้นเอง นะแต่ถ้าเราไปฝืนไปบังคับไปข่ม ก็มีตัวตนอยู่ดี เนี่ยเราอยู่ที่บ้านเราอยู่ที่ทำงานเราอยู่ที่เคหสถานแล้วเราทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้น เพราะเพียงแต่ว่าเขาเปลี่ยนสถานที่เขาเปลี่ยนกลุ่มคนที่พูดเขาเปลี่ยนอายตนะที่ไปเห็นไปสัมผัสไปเลือกเฟ้นเฉยๆ นอกนั้นก็เหมือนกันหมด ก็คือใช้ทางตา หูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสธรรมารมณ์ การสนทนาก็สนทนาทางปาก ก็เห็นที่ตาได้ยินที่หูสัมผัสที่กาย ใช่ไหม รับกลิ่นรับรสด้วยจมูกสนทนามีการกินข้าวมีการประชุม ธรรมดาทุกอย่างก็เหมือนกันนั่นแหละ ถ้าเราเข้าใจปุ๊บโอ้สบาย รู้ยังเจ้าลูกรัก
รู้แล้วเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
อ่ะโอเคงั้นก็มีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
อ่ะไม่มีก็ไป เดินทางปลอดภัยนะอ่ะอนุโมทนาสาธุครับท่าน บุญธิดาชีโพไคผู้เดินมรรคในดับพระนาคามีสาธุ
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับสวัสดีครับ